แนะนำตัวกันเลยค่ะพี่กึ้ง
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอ ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยว่าเกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆทำให้งานวันนี้เนี่ยไม่สามารถ เกิดขึ้นได้ยังไงก็เดี๋ยวจะมี ผมว่าอีกสองวันได้เจอกันนะครับ ก็ สมชื่อจริงๆ
เออ
ลูกชายคนใหม่ TYTAN นะครับ
ใช่ใช่
ครับผม
ไม่รู้มากับสายฟ้ากับพายุด้วยนะฮะก็ ดังมากครับเสียงจอที่หล่นลงมาดังมากนะครับก็
ใช่ไหมครับลูกชายคนใหม่ของเราคือเปรี้ยงมากเลยครับ
ลูกชายคนใหม่เปรี้ยงมากครับก็
อ้าว
ไม่เป็นไรสู้ๆยังไงเขาของโฟนวันเนี่ยเราเป็นนักสู้อยู่แล้วครับ
สู้ๆนะ อ่า
ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แน่นอนเราก็กลับมาแน่นอนครับ
มา
เป็นน้องจริงๆน้องเนี่ยเป็นน้องที่ผมเห็นพรสวรรค์นะครับเขามีความสามารถแล้วก็มีมี passion ในเรื่องเพลงมากนอกจากจะร้องเพลงได้แล้วเล่นเอ่อเครื่องดนตรีได้หลายแบบ
ครับ
แล้วก็สามารถแต่งเพลงได้ด้วยนะครับก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่จะมาเดบิวต์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเพลงที่เอ่อ เขาแต่งขึ้นมานะครับ
วันนี้ก็ถือว่ามาแนะนำตัว TYTAN ดีกว่า
ก่อน
วันนี้มาแนะนำตัวนะครับ
อ่า
แล้วก็เอ่อ อยากจะให้เจออีกสองวันนะครับในวันนี้วันที่แปดน่าจะวันที่สิบนะครับขออนุญาตเลื่อนแล้วเราจัดให้เอ่อยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอโทษจริงๆที่มันเกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆนะครับ
อยากอยากฟังเสียงน้องเลยค่ะเป็นแนะนำตัว
นะครับ ฟังเสียงน้อง
ไทแทนแนะนำตัวหน่อยลูกวันนี้กำลังใจ
หน่อยครับลูก
ครับผม
เยอะมาก
ครับ TYTAN จาก โฟร์ วัน Music นะครับ ก็ <laughs> อยากขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่มาให้กำลังใจวันนี้ก็ขอโทษจริง ๆ นะครับ ที่เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะครับ ยังไง ยังไงเราสู้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่อีกสองวันครับผม
ไม่ไม่เสียขวัญใช่ไหมลูก
เออ ไม่เสียขวัญใช่ไหมลูก
ไม่เลยครับ ลุยครับ เราสู้ครับ
อ่ะพูดพูดถึงแบบเพลงที่จะเปิดตัวหน่อยอะแบบเป็น spoil ไว้หน่อยละกันเป็นยัง
ฮะ
จะเป็นแบบไหนยังไงบ้าง
ไงบ้าง
คือจริงๆเราก็เราจะเปิดตัวเหมือนทุกทีนะครับก็มีมิวสิกวิดีโอแล้วก็มี performance show อยากให้มาดูน้อง performance จริงๆ อีกสองวันนะครับเขาตั้งใจจริงๆ แล้วอย่างที่บอกว่าเรามี featuring จากนักร้องเกาหลีด้วย
อ่า
นะครับก็ล็อกโคนนี่ก็ยังไงเก็บไว้ก่อนขอเจอกันใหม่อีกสองวัน ขอบคุณอีกครั้งครับ ขอบคุณครับ
ครับ
มีมีของแค่ไหนแล้วคนนี้พี่กึ้ง
ขอบคุณ ฮะ
คนนี้เขามีของแค่ไหน
ต้องตามดูครับผมว่าล้นล้นล้นขอบคุณนะ
ไทแทนแล้วเราตื่นเต้นแค่ไหนกับ
กับการเปิดตัวเดบิวต์ครั้งนี้
การที่อ่ะ เดบิวต์ครั้งนี้
ครับผมก็ ดีใจตื่นเต้นพอสมควรครับ แต่ว่าอยากให้ทุกคนอ่ะรอดูอีกสองวันครับผม เต็มที่แน่นอนครับ
ครับ